โอเคครับ ณ ตอนนี้ผมสามารถประกอบเครื่องยนต์ คาวาซากิ ลีโอ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่าเราเปลี่ยนอะไรชิ้นส่วนอะไรออกไปบ้างนะ เบื้องต้นเลยเริ่มแรกเลย ผมคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนก้านสูบ ผมจะใช้การเพจ แต่คิดไปคิดมาฮะ รถรุ่นนี้ มันค่อนข้างจะ รอบจัด การเพจ อาจจะทำให้รถ ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนก้านเลยดีกว่า เพื่อที่เพื่อที่ให้มันยืดอายุการใช้งาน ให้ได้ยาวนานมากที่สุด ทนที่สุด สิ่งถัดมาที่เราเปลี่ยน ซีลข้อเหวี่ยงครับ ซีลข้อเหวี่ยงของ คาวาซากิ ลีโอ ด้านขวาเนี่ย ไม่สามารถ ถอดฝาครอบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนออกได้เลย จำเป็นจะต้องทำการผ่าเครื่องถึงจะเปลี่ยนได้นะฮะ เพราะว่าซีลมันอยู่ด้านใน ถัดมาที่ผมเปลี่ยนออกก็คือ แกนสตาร์ทนะครับ ที่ผมต้องเจียออกในในคลิปเห็นไหมครับ ขาสตาร์ท แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายก็คือ ลูกสูบ ทำการคว้าน เพิ่มขนาดไซส์ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะ